ว่าทุกคนคงเคยกินไก่ใต้น้ำใช่ไหมล่ะ นี่อลี่ไม่ได้มาทำไก่ใต้น้ำค่ะ เมนูวันนี้คือซี่โครงหมูใต้น้ำ ตอนแรกก็ไปเดินไปตัดตะไคร้ของลุงข้างบ้านอีกแล้วค่ะ เคยมีอะไรเป็นของตัวเองจริงๆ จากนั้นก็มาปอกกระเทียมเลยค่ะ ใช้กระเทียมประมาณ เจ็ดถึงสิบ กลีบนะคะแกะกี่ปอกเปลือกให้เรียบร้อยเลยค่ะทุกคนก็ตามมาด้วยต้นหอมผักชีใครไม่มีขั้นตอนนี้ไม่ใส่ไม่ได้นะคะเพราะเดี๋ยวว่ามันจะไม่หอมเนาะซอยซอยซอยไปเลยจ้า ส่วนบนก็หั่นเป็นท่อนๆขนาดประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาซอยรากผักชีกันต่อจ้าผักชีเมื่อกี้นี่แหละค่ะ เอารากมาซอยเราจะไปโขลกเครื่องพริกแกงกันต่อไข่ของลุงข้างบ้านก็มาซอยเช่นกันค่ะ เอาไปตำจะได้ง่ายขึ้นมาเริ่มการตำกันเลยพริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะผักชีอีกครึ่งช้อนโต๊ะจากนั้นก็โขลกให้ละเอียดไปเลยค่ะเราก็ตามมาด้วยรากผักชีที่เราได้ซอยไว้โขลกให้ละเอียดเช่นกันค่ะทุกคนใครไม่ใช้ครกจะใช้ปั่นก็ได้นะคะ กระเทียมที่เราแกะกลีบไว้ค่ะนี่ไม่ได้แกะเปลือกหมดนะคะไว้บ้างเล็กน้อยงั้นก็โขลกโป๊กโขลกโป๊กไปเลยค่ะ แล้วก็ตะไคร้ของลุงข้างบ้านโขลกลงไปแบบไม่ยั้งเลยค่ะ ตอนนี้นี่เมื่อยมือสุดๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็ตามมาด้วยหอมแดงลี่จะหั่นก่อนนะคะ ก่อนนำมาโขลกใจคนตำน้ำพริกเลยค่ะ จะตำได้แต่ละโคงแค้นกามเป็นมัดๆก็ใส่เป็นพริกแห้งค่ะ ล้างน้ำให้เรียบร้อยนะน้ำให้เรียบร้อยด้วย เป็นคนไม่กินเผ็ดนะคะ ใส่นิดหน่อย มีสีสันก็พอค่ะถ้าใครชอบเผ็ดเยอะใส่ไปเลยแบบไม่ต้องยั้งค่ะ จินดาแดงอีกประมาณสามเม็ดอันนี้ก็เผ็ดไฟแลบแล้วค่ะทุกคน จากนั้นก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันพอหยาบๆพอนะคะ ต้องละเอียดมากนะจ๊ะเพื่อนๆ มาถึงพระเอกของเราซี่โครงหมูค่ะ ตามร่องเนื้อไปเลยจ้าทำความสะอาดให้เรียบร้อย เราจะไปถึงขั้นตอนการผัดแล้วค่ะ จะใช้หม้อข้าวเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว ตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยตามมาด้วยเครื่องพริกแกงที่เราได้โขลกไว้ ผัดทุกอย่างให้หอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านไปเลยค่ะ ทุกอย่างเริ่มเข้าที่แล้วพระเอกของเรานั้นก็คือซี่โครงหมูไปเลยค่ะ แล้วเราก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเรื่องแกงเข้าไปในตัวหมู โคเลโคเรทุกๆอย่าง ตอนนี้ค่อยๆผัดนะคะ ต้องใช้ไฟแรงมาก เพราะเดี๋ยวก้นหม้อจะไหม้ปรุงรสด้วยน้ำตาลผงปรุงรสซอสปรุงรสฝาเขียว มันหอย แล้วก็ โคเลโคเลต่อไปเลยค่ะพอผัดทุกอย่างได้เข้าที่เรียบร้อยแล้วซอสเริ่มซึมเข้าไปในตัวหมู นั้นเราจะหากระมังที่พอดีกับปากหม้อใส่น้ำลงไปสามในสี่ของกระมังแล้วก็นำมาปิดไว้ค่ะ ก็ใช้ไฟกลางค่ะ รอให้น้ำเดือดปุดๆแล้วก็เปิดขึ้นมา จากนั้นก็จะได้ซี่โครงหมูแบบนี้คนไปอีกนิดหน่อย คนเห็นไหมคะกลิ่นหอมตลบอบอวนผ่านจอไปเลยสีสันของไอรี่จะไม่ค่อยส้มเท่าไหร่นะคะถ้าใครชอบสีส้มๆแดงเพิ่มพริกเข้าไปได้เลยค่ะ จับบัตรคิวเข้าห้องน้ำกันได้เลยค่ะทุกๆคนค่ะทุกอย่างเริ่มงวนหมูเริ่มตึงเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดแล้วก็โคเรโคเรต่ออีกสักนิดหน่อย ต้นหอมผักชีที่ได้ผัดไว้ตั้งใจใส่กลายเป็นผัดผักให้ขออนุญาตใส่นิดหน่อยพอ ใครมีผักชีใบเลื่อยเพิ่มไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามสะดวกเลยค่ะอาลีไม่มีกระโดดข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนละกันนะคะทุกๆคนอย่างสุกได้ที่แล้วก็ปิดไฟค่ะเราจะไปจัดจานเสิร์ฟกันไงคะทุกคนค่ะน่ากินไหมล่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ออลี่คิดว่าทำง่ายนะใครเบื่อไก่แล้ว เปลี่ยนมาเป็นซี่โครงแบบออลี่ดูนะคะ รับรองจะติดใจอย่างแน่นอนไปแล้วขอตัวไปกินก่อนนะ